สเต็กอกไก่กระเทียมพริกไทยดำ สำหรับเครื่องปรุงของเรานะคะ วันนี้เราจะใช้ อกไก่ลอกหนังออกไปแล้วนะคะ อันนี้ ประมาณ 200 กรัมอะค่ะ อันนี้จะเป็นพริกไทยดำ เกลือ ซีอิ๊วขาว กระเทียม แล้วก็ ผักที่เราจะเอามาทานกับ สเต็กของเราวันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำเลยค่ะ เริ่มจากปอกเปลือกแครอทเลยค่ะ อันนี้เราจะทำเป็นรูปดอกไม้ เอาไว้ตกแต่งจานนะคะ นี่สวยงามมาก ที่เหลือเราก็จะหั่นเป็นแท่งๆเอาไว้ย่างนะคะ แก้วมังกรเราก็หั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำ กระเจี๊ยบเขียวเราก็หั่นเป็นเฉียงๆพักเอาไว้ก่อน นี่ก็จะเป็นผักที่เราเตรียมไว้ อกไก่นะคะ 1 อก เราก็ แล่ให้มันบางนิดนึง มันจะได้สุกง่าย อันนี้จะทำแบบคลีนสายกลางนะคะ ปรุงรส นิดหน่อย โอเค เราก็จะเริ่มด้วย ใส่เกลือลงไปนะคะ นิดนึง ซีอิ๊วขาวนะคะ ไม่ใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็ม แล้วก็ใส่พริกไทยดำ แล้วก็กระเทียมนะคะ ก็ใส่อีกข้างหนึ่ง ก็พริกไทยดำด้วยหมดเลย อันนี้เราจะใช้ ไฟอ่อนที่สุดนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะใช้น้ำมันมะกอกนะคะ ใส่ไปนิดนึง ไม่ต้องเยอะมาก นี่เราก็ตั้งไฟไว้ให้มันร้อนสักแป๊บหนึ่ง ไก่ของเราลงไปเลยนะคะ อันนี้เราปิดฝาไว้ความร้อนมันก็จะอยู่ข้างในนะคะ พอเนื้อมันเริ่มขาวเราก็ พลิกได้เลย หอมมากเลย เริ่มเหลืองแล้ว แล้วก็เอาฝาปิดไว้ก่อนนะคะ ปิดไว้เหมือนเดิม แล้วก็เราจะย่างผัก อันไหนที่เราจะย่างเราก็เอามาย่างได้เลย เนี่ยเราทำกินเองเราทำชิ้นใหญ่ๆได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ ผักอันไหนที่เราชอบกินเราก็เอามาย่าง อันนี้จะเก็บมาจากบ้าน น่ากินมาก ไม่ต้องกลัวว่ามันไม่สุกนะคะ เปิดไฟอ่อนๆแล้วปิดฝาไว้ มันจะสุกแน่นอน ตอนนี้มันเริ่มเหลืองแล้ว หอมมากเลย น่าจะสุกแล้วนะคะ แบบนี้ โอเค สุกแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันนะคะ ไว้ใส่ เอาผักที่เราชอบนะคะ ชอบทานอะไรเราก็เอามาใส่ได้เลย น่ากินมาก นี่ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาของสเต็กอกไก่กระเทียมพริกไทยดำ น่ากินมาก แล้วก็มีผัก อันนี้ผักย่าง อันนี้ผักสด น่ากินมากค่ะ นี่ สุก น่ากินมาก อร่อย หอมพริกไทยดำ เหมือนเรากินที่ร้านเลย คลีนด้วย เพื่อนๆลองไปทำกันเองดูบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย